สวัสดีนะคะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel นะคะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมากินตำซั่วซีฟู้ดค่ะเพื่อนๆหิว บ่ได้กินพักนึงกะหิวเนาะค่ะเนาะอยากกิน มื้อนี้ก็มีผักหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยมีพริกหวานเนาะค่ะนะผักชีก็มีค่ะนี่เพื่อน อ่าแล้วก็ลูกหัวลาดีดเนาะค่ะเนาะลูกใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ ถั่วงอกก็มีด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะเพื่อนๆยั่วๆเลย หิวแล้ว มื้อนี้ซูจะกินมือด้วยค่ะ ใส่มือเลย เส้นขนมจีนกับพึ่งลวกได้บ่โดนเนี่ยค่ะเพื่อน ซีฟู้ดซุปก็จะมี มีหอยนางรมมีกุ้งมีปลาหมึกจังซี่นะคะเพื่อนอุ้ย มาได้อค่ะเพื่อนยั่วๆเลยนี่ <laughs> มื้อนี้ได้ผักชีมาหลายมีแต่ยอดงามๆค่ะเพื่อนนี่ยอดอวบๆใหญ่ๆเลย จังได๋สิได้พันธุ์พันธุ์แบบนี้มาปลูกเนาะค่ะเนาะไอ้ที่ปลูกอยู่ต้นมัน ต้นมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดอะค่ะเพื่อน อืม นัวปลาร้า <laughs> ปลาร้าต้มเองเนาะค่ะเพื่อน หั่นสับปะรดใส่ตอนนึงค่ะเพื่อนแล้วก็ทิ้งไว้โอ๊ย เขาจะหวานนัวมากๆเลยอ่ะ ลูกลาดีดเนาะค่ะเพื่อนเขารสชาติเขาคล้ายๆไอ้ อ่าหัวไชเท้าเนาะค่ะเนาะ น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันล่ะค่ะเพื่อน อืม โดนสั่งห้าม ห้ามกินหลายค่ะเพื่อน แฟนสูเราสั่ง เราว่ามันหลายแฮงห้ามกินเบิดนะเพิ่นว่าจั่งซั้น ห้ามลองกินเบิด กินได้อยู่แต่ว่าห้ามกินเบิดเพิ่นว่า <laughs> เราย้านสูอ้วนมั้งบ่รู้คือกัน เห็นเราย่างมาบอกเราเห็นเทอยู่เราว่าคือหลายแท้ ห้ามกินเบิดเด้อว่าซั่นว่า โอ้ยเผ็ด ขนมจีนตำใส่ก็มีเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพื่อนแต่ว่าถือว่า สีสันมันเป็นตาเผ็ดแห้งทูก็เลยเอาขนมจีนมาวาง ไปกินนำ อืม พริกแห้งอินเดียกำหนึ่งเลยอะค่ะเพื่อนตำใส่ อืม สูสอบเอามาตำส้มสูว่ามันแซ่บดีอ่ะมันเผ็ดดีเผ็ดได้ใจดี อีกอย่างพริกสดพริกสดสูมันก็เบิดนำไง บ่ได้ไปซื้อของ อืม อืม สูชอบกินพริกหวานค่ะเพื่อนๆสูปลูกเบิ่งดูว่ามันสิได้กินบ่ปลูกเองอ่ะ กินกับผักชีอร่อยอร่อยค่ะเพื่อน ตำซั่วนี่แหม อืมอร่อย เส้นขนมจีนมื่นมื่นค่ะเพื่อนจับบ่ค่อยอยู่เลย อืม จับบ่ติดเลยค่ะเพื่อนเส้นขนมจีนแหม มันมื่น อืม <coughs> อืม เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้งค่ะเพื่อนพริกอินเดียนี่กินยำใดกับเผ็ดยำนั้น เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสูใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ